ค่ะสำหรับคนที่ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ว่าไม่ชอบใส่ถุงมือนะคะ ส่วนมากเล็กก็จะไม่ค่อยใส่นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะคะ แนะนำหลังจากจับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วให้ล้างด้วยสบู่ซันไลต์ค่ะ สบู่ทั่วไปอ่อนๆถูผิวถูกายอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยออกนะคะ สบู่ซันไลต์ที่ใช้ล้างจานนะคะ ขัดขัดขัดถูถูถูนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลิ่นนี่แรงมากนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ใช้มะนาวค่ะ มะนาวหรือมะกรูดนะคะ ขัดขัดขัดถูอีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าล้างออกไม่หมดอย่างนี้ก็ให้ระวังนะคะ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นแบคทีเรียหรือเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆอะค่ะ มันอาจจะติดไปกับมือกับเล็บเรานะคะ เวลาไปกินข้าวหรือจับจิบจับอะไรอาจจะเป็นสิวหรือว่า เกิดผื่นอะไรแบบนี้ขึ้นก็ได้นะคะ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้ดีกับสัตว์และต้นไม้นะคะ ก็ระวังแล้วก็เตือนกันมานะคะสำหรับมือใหม่เนาะ จากนี้เราไปดูวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สีซีดหรือจุลินทรีย์ที่ทิ้งไว้เป็นปี 2 ปีเอามาทำใหม่ให้สีเสมอกันไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เล็กกำลังจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่นานแล้วเก่าแล้วแล้วก็สีซีดลงนะคะ ด้วยความที่ว่า อาหารของจุลินทรีย์เริ่มหมดนะคะ ถ้าเรายังใช้ไม่หมดสีก็จะซีดลงเป็นเรื่องปกติค่ะ จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะสีเข้มอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะมีสีซีดลงเนื่องจากว่าอาหารของจุลินทรีย์ นะคะ เริ่มที่จะหมดลงนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้เล็กจะมาทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้แล้ว หรือเราทำใหม่ที่ยังไม่แดงมากเท่าไหร่ ยังไม่แดงตามที่เราต้องการนะคะ เอามาทำใหม่ จากจุลินทรีย์เก่านานแล้วให้กลายเป็นจุลินทรีย์ใหม่และสีเสมอกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยว เล็กจะหิ้วกระปุกนี้ไปนะ สีที่มันซีดลงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เล็กก็จะเตรียมกะละมังไว้นะคะ จากนั้นก็จะเอาจุลินทรีย์ ที่มีในขวดด้วยนะคะ เขย่าก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า มันจะมีตะกอนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะติดอยู่ข้างล่างค่ะ สีแดงเข้มๆ เราก็เขย่านะคะ ให้ตัวนั้นละลาย แล้วก็ จะได้แบบว่าเทออกมา ด้วยกันได้เลย ขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดนะคะ คือ สียังไม่ได้ดั่งใจ ขวดเก่าอย่าทิ้งนะคะท่านผู้ชมเอาไปล้าง แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะว่าพลาสติกใช้ระยะเวลา 300 ปีนะคะ เราตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> 3 รอบพลาสติกยังไม่ละลายเลยค่ะท่านผู้ชม เทรวมแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเทให้แบบว่าเกือบเต็มกะละมังก่อนนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมเล็กก็จะเทลงไป ประมาณนี้นะคะ กะละมังนี้ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำอาหาร เติมให้จุลินทรีย์เพื่อทำให้จุลินทรีย์แดงขึ้นมาแล้วก็มีสีเสมอกันนะคะ ค่ะ วัตถุดิบของเล็กมีดังนี้ นี่คือไข่เน่านะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าใครทำไข่เน่าไว้อย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ใส่กระปุกแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ ถ้าใส่เป็นขวดน้ำอย่างนี้ค่ะ คือมันมีแก๊สนะคะ เป็นแก๊สไข่เน่านะคะ ท่านผู้ชมมันจะ ระเบิดได้นะคะ ให้ใส่กระปุกไว้แบบนี้ปลอดภัยแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแต่ว่าอย่าแน่นมากนะคะ เพราะว่าทำไมต้องสนิท เพราะว่าเดี๋ยวมีหนอน มีแมลงวันเข้าไปไข่นะคะ อันนี้ก็คือไข่เน่า 2 ก็คือผงชูรส 3 กะปิใส่แค่นี้ค่ะ ใส่แค่นี้เองนะคะ ทีนี้เราก็จะ ละลายกะปิก่อน กะปิใส่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมใน1กะละมังนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เล็กไปเอาน้ำมาละลายกะปิก่อน เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเซตนี้ที่เล็กทำไว้เนี่ยจะทิ้งไว้น่าจะเป็นปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็เลยจะเอามา ทำนะคะ ให้เชื้อเดินดีเหมือนเดิมแล้วเอาไปใช้งานนะคะ แต่เชื้อไม่ตายนะคะ คือยังแดงอยู่แต่อาหาร เริ่มที่จะหมดนะ เราต้องเลี้ยงใหม่ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆค่ะ ใช้เลี้ยงสัตว์ ใช้ใส่บัว เลี้ยงปลาหางนกยูง ใส่ต้นไม้บำรุงดินนะคะ มีประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยดับกลิ่นด้วยค่ะ เอาไปเทใส่พวกปุ๋ยหมักชีวภาพ ในโถส้วมนะคะ ดีมาก มันเหม็นนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าสักพักหนึ่งกลิ่นมันจะหายไป โอเคได้แล้วนะ ทีนี้ ก็หาถ้วยมาค่ะ เพื่อที่ว่าจะ เติม ผงชูรสลงไปผสมกับไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยว ไป ล้างช้อนแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะแป๊บนึงนะคะ ผงชูรสนะคะ 2 ช้อน จากนั้นก็คน กะปิกับผงชูรสให้ชูรสละลายค่ะ อันนี้ก็คือเล็กกำลังจะทำอาหารของจุลินทรีย์ นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไข่เน่า ไข่เน่าหมายถึงว่าเราเอาไข่นะคะ คือเอาไข่มาตอก ใส่ไว้นะ ปิดฝาไว้ทิ้งไว้ อันนี้ของเล็กประมาณ 15 วันแล้วนะคะ ครึ่งเดือน คือแค่ไหนใช้ได้ที่จะเป็นไข่เน่าก็ 7 วันนะคะ ก็ใช้ได้เลย เวลาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเวลาเราใส่ไข่เน่าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเร็ว จุลินทรีย์จะเป็นเร็วกว่าใส่ไข่ที่แบบว่าสดๆอยู่นะคะ นี่ ก็ คนให้เข้ากัน กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สุดๆ <laughs> โอเค ได้แล้วนะ เดี๋ยวทีนี้ ขยับมาตรงนี้ก่อน แล้วก็จะเอาอาหารของจุลินทรีย์ที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ เอามาใส่ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เราเทรวม 3 4 5 6 เล็กจะใส่ลงไปแค่ 6 ช้อน อย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่า ถ้าอาหารเยอะเกินไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะเป็นออกสีขาวขุ่นนะคะ ก็จะคน ให้อาหารและจุลินทรีย์เข้ากันดี นะที่เหลือเล็กก็จะเทใส่ ในกระปุกนี้ไว้ เก็บไว้ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นอาหารจุลินทรีย์ที่เราจะใช้ขยายได้ต่อไป ทีนี้ทำอย่างไรต่อไป ค่ะ เราก็จะกรอกใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวเล็กเลือกขวดนี้แล้วกัน ขวดน้ำแบบนี้เล็กใหญ่ขนาดไหนนะคะ เก็บมา แล้วก็เอามาใช้ได้อีกนะคะ ขวดใหม่ก็อาจจะไม่ต้องล้างนะคะ อันนี้เป็น ขวดใหม่หมดเลยนะ ส่วนขวดเก่านะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือเล็กจะเอามาล้าง นะคะ เป็นขวดเก่าที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เขย่าแล้วก็ล้างก่อนนะคะ แล้วก็เอามากรอกใส่ได้อีกนะคะ จะได้ลดขยะด้วยค่ะ โอเค เราไปต่อนะคะ ก็มีอุปกรณ์ก็คือ มีกรวยนะคะ แล้วก็ มีแก้วหรือขันก็ได้นะ แล้วก็พอ เรา คิดว่าอาหารและจุลินทรีย์ เข้ากันดีนะคะ อาหารทั่วถึง เราก็ตักแล้วก็กรอก ใส่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ มี ช่องระบายอากาศด้วย ว่าถ้าใส่เต็มเกินไป คือฝาขวดจะตึง มันเป็นแก๊สไข่เน่านะคะ แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ ตึงแล้วทีนี้มันจะระเบิดค่ะ ต้องเหลือช่องว่างไว้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ไปตากแดดค่ะ ตากแดดไว้ตลอดจนกว่าสีจะเปลี่ยนแล้วแดงถูกใจเรา สูตรนี้แดงแน่นอนนะคะ มีผงชูรส มีกะปิ แล้วก็มีไข่เน่าค่ะ แดงสวยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็คือเล็กทำใหม่หมดเลย แล้วก็ บางขวดนั้นจะมีขวดเก่าและก็ขวดใหม่ที่เพิ่งทำไปเรียงอยู่ข้างบนนี่คือกรอกใหม่หมดแล้วนะคะ แล้วเราก็นำตากแดด ขวดที่เล็กเรียงไว้น่ะคือจะมากรอกที่ใส่ในกระมังนี้ไว้นะคะ แล้วก็ตากแดดไว้ กี่วันใช้ได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าจะให้ดีนะคะ 21 วันขึ้นไปนะ ท่านผู้ชมให้แก๊สต่างๆ แก๊สไข่เน่านะคะ คือแก๊สหายไปก่อน แต่ว่ากลิ่นต่างๆ เวลาที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอเหมาะที่จะใช้กลิ่นก็จะอ่อนลงนะคะ ท่านผู้ชม ตัวนั้นก็คือจะไม่เป็นอันตรายแก่พืชนะคะ สำหรับคนที่ คือใจเย็นแล้วก็แบบว่าไม่ใจร้อนเกินไปที่ต้องการที่จะใช้เร็วๆนะ เล็กแนะนำว่า 21 วันขึ้นไปนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ใครทำแล้วเปลี่ยนสีไหมยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะ หลังจากนี้เล็กก็จะนะคะมากรอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใส่อาหารลงไปแล้ว ตากแดดไว้ ก็คือเอาขวดเก่ามาทำเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ใหม่ให้ใช้ได้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่าทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไหน เดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ